ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดของแอมลักแมน แอล วี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ สังเกตนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้แอมด้านขวา นี่แอมด้านซ้ายนะครับ สังเกตนะครับทรานซิสเตอร์ชุดนี้นะครับ ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับนะฮะเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเปลี่ยนมา ตัวนี้คือของเดิมนะครับ เป็นโลโก้โตชิบ้านะครับดั้งเดิมของเขาเลยนะฮะ จะเป็นตัวสีเขียวอย่างนี้นะครับ ของดั้งเดิมติดเครื่องนะครับ ฝั่งนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้เขาเปลี่ยนมาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นโตชิบ้าเป็นโลโก้ใหม่นะครับ เป็นตัวแท้โลโก้ใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวโลโก้เก่าตัวสีเขียวนะครับ เบอร์เดียวกันนะฮะ เอ หนึ่งสองหกห้า ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวปลอมนะฮะของปลอมปั๊มยี่ห้อนะครับ ใหม่นะครับเขาลบเบอร์ออกแล้วปั๊มใหม่นะฮะเห็นสังเกตตัวตัวถังจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ตัวถังจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นของไม่แท้นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นของแท้จะเป็นตัวถังแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่แหละครับเขาเปลี่ยนมานะครับ เราต้องเปลี่ยนกลับนะฮะเป็นโตชิบ้า ให้เหมือน